ค่ะ ขั้นตอนแรกหลังจากการเปิดเครื่องแล้วนะคะ ให้เราทำการเลือกโผบที่เราจะต้องการใช้งานก่อนนะคะ โดยกดเลือกที่ปุ่มโผบตรงนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นจะมีรายชื่อโผบนะคะ ที่เราทำการเสียบไว้ ก็ให้เราเลือกโผบที่เราต้องการใช้งานค่ะ แล้วก็เลือกตัว preset ที่เราต้องการใช้งานนะคะ ถ้าเราต้องการใส่ข้อมูลผู้ป่วยนะคะ ให้เรากดที่ปุ่มนี้นะคะ หรือกดที่หน้าจอตรงนี้ก็ได้ค่ะ เราสามารถใส่ข้อมูลผู้ป่วยได้ตามนี้นะคะ สามารถใส่เลข ไอ ดี ได้ first name นะคะ แล้วก็ last name วันเกิด อายุ เพศนะคะ แต่ถ้าไม่ไม่ใส่ข้อมูลผู้ป่วยก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะจากนั้นให้กดโอเคนะคะ หน้าจอก็จะมีขึ้นมาว่าเป็นเทสสองตามที่เราพิมพ์ชื่อผู้ป่วยไปเมื่อกี้นะคะ จากนั้น ให้เราเริ่มทำการใช้งานเครื่องได้เลยค่ะโดยปุ่มใช้งานเบื้องต้นนะคะ ก็คือปุ่มโหมด มีทั้งหมด เอ่อ ปุ่มโหมดที่ใช้งานหลักๆมีทั้งหมด สี่ ปุ่มนะคะ คือ B Mode นะคะ M Mode Color Mode นะ Color Mode นะคะ แล้วก็ Doppler Mode ค่ะ ถ้าเราต้องการปรับเกณฑ์ที่โหมดไหนนะคะ ให้เราหมุนที่ตัวโหมดได้เลยค่ะนะคะ ต่อมาเลือกระดับความลึกนะคะ ที่ปุ่มนี้ค่ะ ต้องกดเลือกให้เดฟตรงนี้เป็นสีส้มนะคะ จากนั้นถ้าต้องการปรับระดับโฟกัส ให้กดที่ปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะคะ ให้โฟกัสเป็นสีส้ม แล้วก็เลือกโฟกัสตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นปุ่มเซฟภาพนะคะ และเซฟวิดีโอ เราสามารถกดเซฟภาพได้นะคะ ภาพก็จะขึ้นทางด้านบนนะคะ ต่อมาเป็นเซฟวิดีโอนะคะ จะมีไอคอนตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ เมื่อเซฟเสร็จวิดีโอจะอยู่ที่ด้านขวามือนะคะ ต่อมาถ้าเราต้องการทำเป็น report นะคะ ให้เรากดที่ปุ่ม report เราก็สามารถเลือกรูปมาใส่ใน report ได้นะคะ แล้วก็ให้เราทำการกดปริ้นได้เลยค่ะ หน้าตาของ report ที่ได้จะมีประมาณจะเป็นประมาณนี้นะคะ จะมีข้อมูลผู้ป่วยอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็มีรูปที่เราเลือกไว้ แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่แพทย์ใส่นะคะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการปริ้นเป็น report แบบนี้สามารถปริ้นเป็นรูปอย่างเดียวได้นะคะ โดยกดปริ้นหนึ่งนะคะ รูปที่ได้ออกมาจะเป็นประมาณนี้นะคะเมื่อตรวจผู้ป่วยเสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการกด End ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการจบเคสของผู้ป่วยคนนั้นค่ะแนะนำขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้น เสร็จสิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ